ชีวิตนี้ไม่คิดว่าจะตื่นเต้นกับการมาปั๊มน้ำมันนะครับ จนวันนี้นะครับที่ปั๊มน้ำมันมันกลายเป็นวงกลมทุกคน ปั๊มปตทนะครับ สาขาพุทธมณฑลสาย สาม คือมันเป็นวงกลมจริงๆทุกคน แล้วก็ตรงกลางเนี่ยมีต้นไม้ หัวจ่ายเนี่ยจะมีประมาณ ห้าถึงหก หัวนะ สามารถจอดเติมได้ทั้งสองข้างของหัวจ่าย ตอนแรกก็สงสัยนะครับว่าจะทำวงกลมทำไม พอได้ใช้เนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเออการเทียบจอดหรือว่าหาตำแหน่งหัวจ่ายที่มันว่างเนี่ยมันง่ายกว่า ซึ่งตัวเลนเนี่ยมันมีประมาณ สาม เลนนะครับสองเลนเนี่ยจะอยู่ขนาบข้างหัวจ่าย แล้วก็อีกเลนหนึ่งด้านในสุด คือใครเติมเสร็จแล้วก็สามารถเบี่ยงออกไปได้เลยทั้งสองข้าง ดูพื้นที่รับปั๊มแบบวงกลมเนี่ยน่าจะใช้พื้นที่มากกว่าปั๊มแบบตรงๆธรรมดา แต่ผลที่ได้นะครับกลับน่าสนใจเพราะว่ามีต้นไม้อยู่ตรงกลาง แล้วก็การเติมเนี่ยสะดวกกว่า แต่ราคาน้ำมันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะตอนนี้ ในปั๊มยังมีคาเฟ่อเมซอนนะครับ แต่ว่ามันมีห้อยท้ายคอนเซปต์ว่า for chance น่าจะเป็นคาเฟ่อเมซอนในรูปแบบใหม่ๆนะครับที่เขากำลังต้องการจะสื่อสารอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นวัสดุทางเลือกอย่าง ทรี ดี Printing นะครับโถงตรงนี้ รวมถึงรูปทรงโค้งมนของอาคารนะครับทำให้รู้สึกว่ามันเป็นคาเฟ่ของทุกคนจริงๆนะครับ แล้วก็มีวิวที่แบบสุดยอดมาก ตัวร้านมี สอง ชั้นนะครับ ซึ่งด้านบนเนี่ยเป็นพื้นที่นั่งที่แบบมีพื้นที่ของโต๊ะยาว แล้วก็มีปลั๊กไฟด้วย ใครเบื่อบรรยากาศที่บ้านนะครับ work from home study from home เนี่ยมาสามารถเปลี่ยนบรรยากาศได้ที่นี่เลย จากชั้น หนึ่ง ไปชั้น สองเนี่ยมันมีทางลาดด้วยนะที่วนรอบ อันนี้ก็รองรับคนพิการหรือคนที่ใช้วีลแชร์ได้นะ เอาจริงผมว่าเป็นอเมซอนที่บรรยากาศดีที่สุดเท่าที่เคยไปมา ใกล้ๆครับห้องน้ำยังมีความโค้งมนน่ารักไม่แพ้กัน นี่คือบรรยากาศในห้องน้ำนะครับที่แบบเป็นกึ่งเปิดโล่ง ชอบคอนเซปต์อ่างล้างหน้าที่นี่นะครับที่เอามาไว้ตรงกลางนะครับสามารถใช้ร่วมกันระหว่างชายกับหญิง ทุกวันนี้ปั๊มน้ำมันจึงไม่ใช่ที่ที่เราจะเข้าไปเติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับ บางทีมันยังเป็นที่ที่เราได้พักผ่อนแล้วก็ได้หาแรงบันดาลใจได้ด้วย ครั้งหน้าจะพาไปชมที่ไหนนะติดตามกันต่อไปนะครับ เจอกันครับ